สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กัน
กันย์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนจนถึง 16 ตุลาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันบ้างคะ
อือหือ
คุณจะรู้ไหมว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่า
อืม
จะมีสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนหรือเปล่าจะต้องปรับตรงไหนจะต้องเจออะไร มาดูกัน
อืม มาดูกันเลยคุณกัน เราจะบอกว่าเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนสัตว์ชะ คุณเนี่ยนะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องเข้าหาคนเยอะมาก ต้องใช้คำว่าเยอะมากจริงๆนะ มากเติมเอสเลยแหละ เพราะฉะนั้น
<laughs>
เดือนนี้เหมือนเป็นเดือนที่ตัวคุณเองจะใช้ความเป็นเหมือนก่อนเก่าไม่ได้แล้วว่าขี้เกรงใจ เขาเป็นคนขี้เกรงใจมากนะคุณอ้อย
อะไรก็ได้ยังไงก็ได้ไม่เป็นไร
แล้วมีหนำซ้ำ
เอาคนอื่นไว้ก่อนตัวเองไว้ที่หลัง
แล้วอะไรก็แล้วแต่ความอึดอัดบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในใจเนี่ยนะ บางอย่างที่มันไม่ใช่ ดูแล้วคือเราตอบอะไรออกไปแล้วมันฝืนกับใจตัวเองก็ไม่ต้องทำในเดือนนี้ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนสัตว์ช้า เป็นเดือนแห่งการตัดสินเลยว่า คนที่เขามาติดต่ออะไรกับคุณก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะรับสารไปอะไรยังไง เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นกับเรื่องการงานของคุณด้วย ถ้าคุณทำอะไรหรือพูดอะไรที่มันฝืนกับใจตัวเองเนี่ย คุณจะต้องรับในสิ่งนั้นไปอีกหลายเดือนเลย
คืออะไรที่มันทำแล้วมันไม่มีความสุขอะไรที่มันไม่ได้มาจากใจมันก็ทำได้ไม่ดีไง
ใช่ไงเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะในวันที่ 8 พฤศจิกา
ค่ะ
8 พฤศจิกาดาวพฤหัสเดินเข้าไปอยู่ในเรือนอริ พอฟังชื่ออริแล้วตกใจกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องใจสั่นไม่ต้องใจสั่นเอาใจดีๆไว้ เพราะว่าอริที่ว่าพฤหัสเนี่ยนะเขาเป็นดาวอะไรดาวพันธุ
ค่ะ
พันธุเข้าไปอริเนี่ยถ้าเรามองไปในเรื่องที่เกี่ยวกับพันธุจริงๆเลยก็คือเรื่องบ้านที่บ้าน
ความมั่นคงในครอบครัว
คุณอาจจะต้องมีอริก็คือการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแหละที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอาจจะต้องซ่อมบ้านหรือไอ้สิ่งที่คุณไปทำไว้เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่าตัวคุณเองเนี่ยปุตะเป็นเกษตรเนี่ยนะบางคนน่ะไปซื้อที่ไว้
ค่ะ
แล้วพอดาวเขาเรียกว่าดาวพันธุเดินเข้าอริลงมือถมที่
ค่ะ
ลงมือขยับขยายลงมือปลูกอะไรบางอย่างที่บ่งบอกว่ามันต้องใช้เงินในการลงทุนหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต่อยอดอะไรไปในเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนคือทำเลยนะ
ทำเลยเพราะทำได้ตอนนี้ทำได้
ใช่เพราะทำได้ไงแล้วปีหน้าดาวพฤหัสดวงนี้เดินเข้าปัตตานีแล้วเป็นเกษตรไอสิ่งที่ทำไว้เนี่ยนะในวันที่8พฤศจิกาเนี่ยมันส่งผลทำให้ปีหน้าคือช่วงเดือนเมษาเนี่ย
ต่อยอดได้
ได้รับการต่อยอดหรือได้รับการขยายการเงินได้รับสิ่งดีๆงามมากเพราะฉะนั้นลงทุนในวันนี้มันไม่ได้ใช่จะได้พรุ่งนี้ มันจะต้องใช้เวลา
ใช้เวลานิดนึงบางคนก็อาจจะเอาที่บ้านปรับปรุงให้เป็นออฟฟิศเพื่อที่จะทำอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอาจจะยังไม่เห็นในตอนนี้เพราะว่าเอ้ยเพิ่งเริ่มทำเพิ่งเริ่มลงมือแต่เดี๋ยวดูกัน
ใช่ เราถึงบอกไงว่าดวงดาวเนี่ยนะเขามีแพลนบางสิ่งบางอย่างที่มาบอกเราเราอยากให้คุณเนี่ยเห็นอย่างสิ่งที่พิมพ์เห็นว่าเอ้ยดาวเขาบอกแล้วนะว่ากันคุณต้องมี plan นะคุณต้องวางแผนนะเพราะคุณทำวันนี้ปุ๊บเมษาปีหน้าโอ้คุณได้อะไรแบบนี้ถ้าเรามาบอกความมาแปลความให้คุณชัดเจนเนี่ยแล้วคุณเดินตามโอ้โหชีวิตคุณน่ะไม่มีคำว่าผิดพลาดและผิดหวังอีก เราบอกเลยแล้วมาต่อกัน
ต้องวางแผนแล้วก็เอาวางแผนที่คุณประทับใจที่คุณมีความสุขใจด้วยไม่ใช่แผนที่ต้องเป็นเหยื่อของคนอื่น
ใช่ ใช่นะคะเรามาต่อกันในวันที่17พฤศจิกา
ค่ะ
17พฤศจิกาดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสัตว์ชะแล้วมิหนำซ้ำดาวประจำตัวคุณก็ตามมาติดๆเลยค่ะคุณขามาอยู่ในเรือนสัตว์ชะเราจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะมันไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองนะหลังวันที่17พฤศจิกาเนี่ยเวลาเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่คุณรู้สึกว่าฉันไม่มีในเวลานี้แต่สิ่ง
หายากเหลือเกิน
ที่ฉันมีคือ สัตว์ชะฉันต้องติดต่อสังคมอยู่ในกลุ่มเพื่อนคุณรู้ไหมว่าคุณยิ่งออกไปหาเพื่อนมากแค่ไหนคุณยิ่งได้โอกาสจากกลุ่มเพื่อนมากแค่นั้นมันเหมือนคุณจะได้สิ่งดีๆจากคนที่คุณไปติดต่อด้วย
คือตอนนี้อาจจะไม่ถูกใจนิดนึงว่าคือขี้เกียจเจอคนเยอะเป็นคนไม่ค่อยชอบคุยเยอะเท่าไหร่
ก็เนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนวินาศเขารู้สึกอึดอัดใจเขาไม่ชอบ
ไม่ค่อยอยากคุย
เขาไม่ชอบในการออกไปพบปะเพื่อนเขาไม่ชอบจะเป็นเขาเรียกว่าเจ้าพ่อปาร์ตี้เจ้าแม่ปาร์ตี้หรือเขาไม่ชอบที่จะอยู่ในคนหมู่มากแต่เดือนนี้มันเป็นเดือนที่เขาอ่ะคงต้องฝืนใจตัวเอง
ต้องทำนิดนึงค่ะเพราะว่าไม่งั้นก็คือเราก็จะเจอแต่สิ่งแวดล้อมเดิมๆประสบการณ์แบบเดิมคนเดิมๆ
ใช
เพราะเราจะต้องเปลี่ยนไงเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ๆก็จะได้เข้ามาในชีวิตเราได้
่ เนี่ย แล้วเราจะบอกว่าพอเราได้โอกาสนั้นมาเรามาดูในเรื่องการงานโดยตรงของคุณเนี่ยนะมีดาวเกตที่อยู่คุณรู้ไหมว่าวุ่นวายสุดๆคือหนักนะคือเหนื่อยนะแต่คุณทำได้เพราะอะไรสัตว์ช้าไงคะเพื่อนที่ทำงานก็ช่วย
ค่ะ
ลูกค้าลูกขายหรืออะไรต่างๆคุณยิ่งเข้าหาตอนเนี้ยให้นิยามว่ายิ่งเข้าหาคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือลูกค้าที่เคยคบค้าสมาคมหรืออะไรทุกคนเนี่ยนะยินดีพร้อมใจกันช่วยและให้โอกาสคุณทุกคน
คือคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเดียวดายตอนเนี้ยคือคุณจะมีคนมาช่วยเติมเต็มในด้านที่คุณไม่ถนัดได้เพียงแต่ว่าคุณออกไปเจอคนเหล่านั้น
เรากันไปกันเราไปกัน <laughs> เราต้องไปกันแล้วคุณอ้อยเพราะเราต้องเป็นเขาเรียกว่าต้องทำให้เขาดูว่า
ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยอยู่บ้านแล้วเนี่ย
บ้านช่องไม่อยู่กันเราจะบอกว่าคุณกันจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณต้องเข้าหาคนบ้างคุณต้องพูดบ้างคุณต้องทำอะไรบ้างแล้วพยายามนะคุณต้องเป็นตัวเองคุณต้องรู้ว่าใจคุณต้องการอะไรอะไรแบบไหนคือใช่ไม่ใช่อย่าฝืนใจและอย่าตอบคำถามอะไรที่มันฝืนใจตัวเองในเวลานี้
ค่ะ คุณกันคนอยากอยู่เข้าใกล้คนที่มีความสุขคนที่ดูน่าคบหาคนที่พูดจาอ่อนหว
Okay.
น เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ไปช่วยด้วยค่ะ
ใช่แล้วเราจะบอกว่ามาการเงินแล้วคะอาจารย์การเงินมีดาวอังคารอยู่ตอนนี้คนที่เป็นเจ้าของกิจการแม่ค้าแม่ขายต่างๆขายออนไลน์โอ้โหขยันมากขยันปั่นเงินเหลือเกินตอนนี้คือแบบเหมือนกับว่าอยากสร้างยอดขายให้ช่วงปลายปีเนี่ยมียอดที่พุ่งดีมากความใฝ่ฝันตอนนี้ดาวการเงินของคุณไปอยู่ในเรือนพันธุแล้วได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยแล้วมันก็สัมพันธ์ไปที่อริอีกแสดงว่าตอนนี้คุณเหมือนมีฝันและมีฝันในใจแล้วเพราะฉะนั้นคุณต้อง
ตั้งเป้าหมายไว้แล้ว
เป้าหมายที่คุณตั้งเนี่ยคุณไปถึงนะเราบอกเลยว่าคุณไปถึงแต่วันนี้คุณต้องก้าวผ่านความเขาเรียกว่าความอะไรที่คุณยึดติดอ่ะ
ความกลัวในใจอะไรที่มันบล็อกอยู่ในใจที่เราไม่อยากเจอไม่อยากทำลองก้าวข้ามตรงนั้นออกมาบ้าง
เพราะว่าอย่างที่คุณอ้อยบอกว่าคุณไม่ได้เดียวดายคุณมีทุกคนพร้อมช่วยแต่คุณไม่พูดเขาก็เลยช่วยคุณไม่ถูกเขาก็เลยไม่รู้จะช่วยคุณยังไง
เมื่อก่อนดีแต่ช่วยคนอื่นไง ตอนนี้คือเราอยากจะให้คนอื่นช่วยบ้างเราก็แบบเอ้ยรู้สึกเกรงใจเขาโน่นนี่นั่น
น่า
คุณจำไว้เลยค่ะสิ่งที่คุณเคยทำไว้อะทุกคนอยากจะเต็มใจช่วยเหลือคุณ
ใช่
มากที่สุด
มากแล้วเรา
เพียงแต่ขอให้คุณเอ่ยปากเท่านั้นเอง
ใช่แล้วแล้วเรามาดูเรื่องคู่ล่ะคะอาจารย์คู่เนี่ยนะตอนนี้ดาวคู่ครองเนี่ยมาอยู่ในเรือนอริคู่ครองมาอยู่ในเรือนอริไม่ใช่คู่เป็นศัตรูแต่เรามีความรู้สึกว่าตอนนี้งานยุ่งมากแล้วอยากปั่นเงินแล้วอยากนู่นอยากนี่อยากนั่นก็เลยมีความรู้สึกว่า
ค่ะ ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาให้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้เราพยายามจะบอกว่าคุณต้องเอาความจริงในใจมาบอกนะคุณต้องเอาสิ่งที่มันเป็นความจริงสิ่งที่มันเป็นเหตุผลคุยกันได้อะไรกันได้ไม่ได้เป็นปัญหาปลายปีเดี๋ยวเงินเขาเรียกว่าปั่นเงินปั่นยอดได้งานดีปุ๊บปลายปีเราค่อยไปเที่ยวกัน
เดี๋ยวแฟนคุณก็ต้องเข้าใจเพราะว่าทำก็เพื่ออะไรก็เพื่อความมั่นคงของคุณและของเขานั่นเอง
เข้าใจไหมล่ะ
<laughs>
<laughs> เข้าใจไหมล่ะไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจใช่ไหม
นะแล้วคนโสดนะคะอาจารย์คนโสดแน่นอนค่ะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับไม่มีเวลาค่ะไม่มีเวลาเลยคือไม่มีเวลาที่จะไปดูเรื่องคู่เลยคือใจเนี่ยไปในเรื่องที่เกี่ยวกับงานกับเงินอย่างเดียวแล้วมีเป้าหมายแล้วปีหน้าฉันอยากออกรถฉันอยากทำบ้านฉันอยากนู่นนี่นั่นคือเป้าหมายเต็มไปหมดในชีวิตคุณอ้อยแล้วปีหน้าเขามีความสมหวังกับความที่บอกว่าดาวพฤหัสเดินเป็นเกษตรในเรือนปัตตนิแล้วเล็งลัคนาซึ่งตัวเขาเองมีสิ่งดีๆเล็งมาเนี่ย
ค่ะ สิ่งดีๆจ้องจะวิ่งเข้ามาหาคุณอยู่นี่แหละ
แต่เขาจะรับไหมคุณอ้อยคิดว่า
เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองคุณสังเกตไหมตอนนี้คือการสื่อสารกับคนการเจรจากับคน connection สำคัญมากการพูดการจาสำคัญมากเพื่อต่อยอดที่จะไปเติบโตในปีหน้า
มาก ค่ะ
มากๆบางทีไม่อยากพูดไม่กล้าพูดพูดผิดพูดถูกกลัวไปหมดตอนนี้เพราะว่าเคยผิดหวังมาก่อนจะบอกแบบนี้ค่ะถ้าคุณไม่ไหวจริงๆเนี่ยเอาตัวช่วยไป
ใช่
ตัวช่วยคืออะไรตัวช่วยคือสิ่งที่เราใส่กันอยู่เนี่ยแหละค่ะหัวใจแห่งความมั่งคั่ง rose quartz เนี่ยค่ะคือมันจะเป็นส่วนหนึ่งของการมูที่ถูกที่ถูกเวลาและถูกวิธีการเพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยทำให้เป็นคล้ายๆเมตตามหานิยมได้
อืม อือฮึ
เป็นที่เอ็นดูของคนอื่นเป็นเจ้าหญิงแห่งจักรวาลที่ใครๆก็รักใครๆก็เอ็นดูพร้อมทั้งยังเป็นความรักเงินทองด้วย
อืม ค่ะ สิ่งดีๆที่เราแนะนำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอะทำแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเห็นผลเราก็อยากให้ทุกๆคนที่ติดตามเราอยู่เนี่ยได้ลองดูนะคะถ้าใครศรัทธาตรงนี้ก็ติดต่อคุณอ้อยได้เลยนะคะ
ทำมาแล้ว ค่ะ ไม่มีใครทำให้เราได้นอกจากเราจะทำเอง
อ่า
นะคะพลังงานภายในสำคัญพลังงานดีๆสำคัญสำคัญมากๆ2อย่างที่คุณจะต้องเก็บไว้แล้วก็รักษาให้ดีคือ1เวลา
ค่ะ
2พลังงานดีๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณแย่ทุกอย่างแย่
อ่าฮะ
ทำอะไรไม่ได้เลย เราสองคนก็จะมีอะไรดีๆมาบอกคุณแบบนี้ทุกเดือนค่ะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด
ค่ะ ค่ะ
Subscribe ก็กดได้เลยนะคะ
ค่ะ
เราสองคนเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ